ตามเซียนส่องพระ
สวัสดีครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามพิธีกรผู้ดำเนินรายการและผอ.นิตยสารพระเครื่องตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วารุณีอุไรรุตยี่หวานะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Best Channel ค่ะ
ครับท่านได้พบกับเซียนจริงพระแท้กับอาจารย์สมานคลองสามรู้ลึกรู้จริงไปกับเซียนจริงพระแท้ครับ
ค่ะนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube นะคะเอ่อ
ครับผม
เข้าเว็บไซต์ของ YouTube นะคะ พิมพ์คำว่ารายการตามเซียนส่องพระ
ใช่ครับ
นะคะก็จะมีวันที่ระบุให้คุณผู้ชมสามารถเลือกรับชมวันที่ได้ว่าวันไหนคุณผู้ชมพลาดโอกาสไม่ได้ชมไป
ใช่ครับ ครับผม
นะคะ ก็ชมย้อนหลังได้
ใช่อาทิเช่นคืนนี้พลาดนะฮะพรุ่งนี้รับชมถ้าว่า
ค่ะ
รีรันเหมือนรีรันอีกวันหนึ่ง
มี มีคุณพี่แฟนรายการบอกว่าดึกดูไม่ทันหรือว่าเอ่อเป็นช่วงเข้ากะทำงานอ่าแกก็จะดูย้อนหลังทาง
ครับผม ครับผม ครับผม
YouTube
ครับ
ค่ะ
หรือว่าเปิดเว็บไซต์ดูทางอินเทอร์เน็ตได้เลยพร้อมกันเลย
เอ่อดูสดพร้อมกันได้ค่ะทาง
ดูสดพร้อมกันนะฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เบสท์ชาแนล ดอท เอเชียน
ใช่ครับ
นะคะ อาเซียนเนาะอืม
ครับผมนะฮะ
เอ่อค่ะ เอเชียใช่ไหมคะโอเค
เอเชียนะนะครับ
ค่ะ
นะพี่ตากล้องครับ
ค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมนะคะ สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมลุ้นรับของรางวัลนะคะ
ครับผม
สี่หกสี่สองสองศูนย์สามค่ะนะคะ
ครับผม
ก็ร่วมสนุกกันทักทาย เอส เอ็ม เอส กัน บางท่านเนี่ยส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะบอกว่า
ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ดูรายการ แต่ว่าส่งมาร่วมลุ้นรับรางวัล
อืมขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะก็ยังไงก็ติดชมกันด้วยนะฮะรายการเราจะให้เรารายการเราได้ปรับปรุงแบบไหนนะครับจะให้นำเสนอเซียนท่านใดออกมาหรือว่าอยากจะดูพระองค์ไหนที่จะให้เรานำเสนอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับพระเกจิองค์ไหนหรือว่าพระเครื่องพระกรุต่างๆจะอยากให้เรานำเสนอเราก็ติชมกันมาฮะ
ใช่ค่ะนะคะ ทีนี้ก็พูดถึงงานบุญของวัดต่างๆนะคะ
ครับผม
ก็อย่างเอ่อวัดดอนชัยนะคะ
ใช่ครับ
อยู่ที่จังหวัดลำปาง
ครับผม
อย่างที่แจ้งไปก็คือว่าได้เอ่อบอกบุญผ่านทางพี่ชันลำปางนะคะซึ่งเป็นแฟนรายการเก่าแก่นะ
ครับผม ใช่ครับ
เป็นแฟนรายการประจำมา
ครับผม
โอ้หลายหลายปีมาก
ใช่ครับตอนนี้ทางวัดก็
ค่ะ ซึ่งพี่ชันเนี่ย ค่ะ
ครับต่อเลยครับขอโทษครับ
ก็ได้เอ่อได้ได้ว่าอยู่ใกล้วัดนะคะ แล้วก็ไปดูแลเพราะว่าที่วัดเนี่ยนะตอนนี้นะคะ
ครับผม
มีกุฏิเพียงแค่หลังเดียว
หลังเดียวหลังเดียวนะฮะผมจองไว้หลังหนึ่งนะฮะนะฮะ
นะคะ ค่ะขอเป็นเจ้าภาพหนึ่งหลัง
เป็นเจ้าภาพหนึ่งหลังครับ
นะคะ พี่ชันอ่าก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยกุฏิเนี่ย มูลค่าการสร้างเนี่ยที่อ่าที่แพลนไว้คือ
สองหมื่นบาทเท่านั้นเอง
สองหมื่น หลังละ สองหมื่น นะคะแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องเอ่อเป็นเจ้าภาพซะเองหนึ่งหลัง
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ท่านไหนที่มีกำลังนะคะ ก็อยากจะชักชวน ว่าถ้ามีกำลังพอเป็นเจ้าภาพกุฏิหนึ่งหลังเนี่ยคุณผู้ชมก็แจ้งความประสงค์ทางวัด
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สามารถติดป้ายชื่อนะคะเป็นคุณผู้ชมสร้างถวายอ่านะคะ
ครับผม ฮะ
เพราะปัจจุบันนะคะมีกุฏิเพียงแค่หลังเดียว
ใช่ใช่
นะคะแล้วก็เวลามีพระมาธุดงค์เพราะว่าวัดเนี่ยอยู่อาจจะค่อนข้างออกนอกเมืองนะอยู่อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง
ครับผม ใช่ครับ ครับเพราะทางวัดเอาไว้รองรับพระอาคันตุกะที่เดินทางมานะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเดินทางมาเนี่ยก็ไม่มีที่พักนะคะเพราะว่าวัดอยู่ค่อนข้างออกนอกเมืองนิดนึง
<coughs> ขออภัยครับครับผม ใช่ครับ
แล้วก็อากาศเย็น
ใช่ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะชักเชิญแฟนๆรายการนะคะ
ฮะ ครับผม
ติดต่อเบอร์ของพี่ชันลำปางได้เลยโดยตรงนะคะที่วัดดอนชัย
ครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ด นะคะ เก้าสองสาม สี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะก็แจ้งความประสงค์ไปได้
ครับผมฮะ
อยากจะร่วมทำบุญ ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าภาพ
ครับหรืออยากจะร่วมทำบุญอิฐบล็อกสักสิบก้อนสิบห้าก้อนยี่สิบก้อนแล้วแต่ความประสงค์เรานะฮะโทรมาที่พี่เบอร์พี่ชันลำปางแล้วพี่ชันลำปางเนี่ยจะเป็นสะพานบุญต่อให้เพราะท่านจะบอกอ่าเบอร์หมายเลขบัญชีของทางวัดโดยตรง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่ได้หมายเลขบัญชีของพี่ชันนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นของทางวัดโดยตรง
ใช่ค่ะเพราะว่าที่วัดเนี่ยอยู่ค่อนข้างเป็นที่อับสัญญาณ
นะครับ ไม่มีสัญญาณ
นะคะเพราะฉะนั้นพี่ชันก็เลยขันอาสารับหน้าที่รับโทรศัพท์แทนแล้วก็
ใช่ครับ คือแถบนั้นเป็นเป็นหุบเขาไงคุณยี่หวาโทรศัพท์ค่อนข้างรับยากมากถ้าวัดอยู่ที่นั่นเนี่ยก็จะเป็นที่รับยากถ้าไปน้ำตกแจ้ซ้อนหรือไปอุทยานแจ้ซ้อนเนี่ยโทรศัพท์แทบไม่มีสัญญาณเลยนะเป็นหุบ
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
ครับอยู่ในหุบครับ
นะคะเพราะฉะนั้นพี่ชันก็เรียกได้ว่าอาสาเป็นสะพานบุญให้เราอีกหนึ่งหนึ่งท่านนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ที่จะประสานของทางวัดดอนชัยให้ ซึ่งเบอร์บัญชีที่อยู่หน้าจอนี้เป็นเบอร์ของวัดโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปว่าคุณผู้ชมสามารถร่วมทำบุญกับที่วัดได้เลยโดยตรงนะคะวัดดอนชัย
ใช่ครับ ครับผม
ฝากไว้อีกหนึ่งวัดจังหวัดลำปาง
ครับผมนะฮะทีนี้มีงานบุญงานใหญ่อีกหนึ่งงานนะฮะก็เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผมนะฮะถือว่าเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นี้มีเขาเรียกว่าวัตถุประสงค์จัดสร้างที่ ชัดเจน
ใช่ค่ะ
นะครับท่าน ผู้อำนวยการ ทางช่องเราเนี่ยนะฮะนะครับมี
ใช่ค่ะของทาง Best Channel นะคะคุณพี่คำรณนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่
ครับผม ครับผม
ถือว่าเป็นประธาน
ใช่ครับ ฮะ
นะคะ ในการบอกบุญ
ครับ
แฟนๆรายการ
ทำคล้ายๆที่เพชรบูรณ์นะสวยมากนะฮะนะครับเป็นทรงเครื่องเหมือนกัน
อืมค่ะ ค่ะ
นะฮะ
เป็นการสร้างพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะจะมีงานวันอาทิตย์ที่
<coughs> ขออภัยครับ ครับผม
ยี่สิบสองซึ่งจะเป็นงานทอดพระป่าด้วย
ครับผม
ก็คือว่าวันที่
ใช่ครับ
ยี่สิบเอ็ด เนี่ย วันตรงกับวันเสาร์นะคะ จะมีหมอรำย้อนยุค
ครับมหรสพนะฮะ
ค่ะ มีมีงาน
ครับ
ตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะ
ครับ
ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยจะมีการทอดพระป่านะคะเริ่มตั้งแต่
ครับผม
สิบโมงแล้วก็มีการถวายพระตาหารเพลแล้วก็ทอดพระป่ากัน
ครับผม ครับใครอยากจะไปร่วมองค์พระป่าหรือว่าอยากจะร่วมพระป่ากันนะฮะร่วมเครื่องปัจจุบันใจก็มาร่วมสร้างพระเจ้าห้าพระองค์นะครับโทรเบอร์โทรศูนย์สองนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ห้าศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่
ค่ะ
หรืออีกเบอร์นะครับศูนย์ แปด สี่ แปด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่งสอง
ค่ะ
หก สอง
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า สอง สาม สาม ห้าหรือติดต่อทางช่องเราได้เลย
ใช่ค่ะ ก็คืออันนี้เป็นเบอร์เรียกได้ว่าประชาสัมพันธ์ของทางช่อง
นะครับผม ครับผม
Best Channel นะคะซึ่งเป็นเรียกได้ว่า
ครับ
ตัวตั้งตัวตีเลยเป็นประธานในการบอกบุญในครั้งนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็อยากจะเรียนเชิญแฟนๆรายการ ซึ่งจะประดิษฐานเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวช
ครับ
วัดเจดีย์นะคะเพราะฉะนั้นก็แฟนรายการท่านไหนที่อยู่ใกล้จังหวัดสุพรรณนะคะ
ครับ
ก็เรียนเชิญได้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
ครับผมนะฮะ
นะคะก็สัปดาห์หน้าแล้ว
ถือว่าประธานจัดสร้างก็พี่คำลนนะฮะ
ค่ะ
ก็โมทนาสาธุนะครับสาธุนะครับพี่ใจดีด้วยรูปหล่อด้วยใจดีต่างหากนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ ก็อยากจะชักชวนกันเป็นเอ่อเรียกได้ว่าทำบุญพระป่าเพื่อนำรายได้มาร่วมสร้างพระเจ้าห้าพระองค์ค่ะ
<coughs> ครับผม ครับผมนะสนใจโทรติดต่อได้เลยมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่มีไม่เป็นไรร่วมโมทนาบุญนะครับบุญกุศลนี้ขอโมทนาบุญกับรายการตามเซียนส่องพระขอให้บุญนี้จงบังเกิดแก่เราครับนำความสิริมงคลโชคลาภแก่ครอบครัวและตัวเราเองครับผมแค่นี้ก็เกิดบุญแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะนะคะเอ๊ะเดี๋ยววันนี้แฟนรายการสงสัยว่าทำไมเราไม่พูดถึงวัดบัลลังก์
นะฮะ อื
นะคะ
มครับผมเพราะจริงๆแล้ววันนี้นะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณวรปัญโยท่านได้เดินทางมาที่สถานีเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็
ได้เมตตามาเอ่อเรียกได้ว่าเดี๋ยวจะมีการบอกบุญ
ได้เมตตามานะฮะ ใช่ครับ
ญาติโยมผ่านทางรายการ
ใช่ครับ
แล้วก็อาจจะให้พรนะคะแล้วก็เป็นการสอนเกร็ดธรรมะเล็กๆน้อยๆที่หลวงพ่อท่านปฏิบัติมา
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผมทีนี้เรามาพูดถึงหลวงพ่
ค่ะนะคะต้อง อดใจรอเบรกหน้า
ออดใจรอเบรกหน้านะเดี๋ยวเบรกนี้เรามาพูดถึงหลวงพ่อหลวงปู่อ่องหน่อย
นะคะ ใช่ค่ะหลวงปู่อ่องก็เรียกได้ว่าใกล้จะ
นะครับผม ครับ
มีพิธีพุทธาภิเษกแล้วนะคะ ตรงกับวันที่ แปดมีนาคมนะคะ
ครับผม
ที่จะถึงคือ แปด เดือนหน้า
ใช่ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเนี่ยให้การตอบรับดีมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้หลวงปู่อ่องเนี่ยเป็นค่อนข้างเป็นที่รู้จัก
ใช่ครับ
นะคะ ทั้งยี่หว่าเห็นมีการประชาสัมพันธ์ทางด้านหนังสือพิมพ์ด้วยนะคะเห็นบอกว่าฮือฮากันทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
อย่างเหรียญทองเนี่ยจะสร้างแค่ สิบเก้า เหรียญ
ครับ
นะคะ ก็มีแฟนรายการเนี่ยให้ความสนใจ
ครับ
นะคะ เพราะว่าอย่างจริงๆแล้วเนี่ย
จองกันมาหลายเหรียญแล้ว
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเศรษฐกิจยุคนี้นะคะ ถ้าเทียบก็คือถือว่าหลายๆท่านเนี่ยบ่นก็คือเล่าให้หยาฟังว่าค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง
ครับ ครับ
ช่วงนี้เศรษฐกิจซบเซานะคะ
ใช่ครับ ต้องทนครับต้องทนฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ยังมีคนให้ความสนใจในเหรียญทองคำ
ครับ ฮะ
ของหลวงปู่อ่อง
ถือว่าเหรียญรุ่นนี้สวนกระแสนะคุณยี่หวา
ซึ่ง ใช่ค่ะนะคะ
ฮะ
ทองคำเนี่ยจองอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะคะรูปแบบเหรียญเนี่ยคือถือว่าเหมือนหลวงปู่อ่องมากๆนะคะด้านหน้าเป็นเหรียญรูปไข่ครึ่งองค์นะคะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ส่วนด้านหลังเนี่ยยันล้อมรอบที่เขียนอยู่เนี่ยเป็น
เป็นยันเทพประธานพรฮะหรือเทพประธานทรัพย์นะครับยันพระพรหมเทพประธานทรัพย์
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ที่หลวงปู่อ่องท่านเมตตาเขียนอักขระให้เอง
ครับผมฮะ
นะคะ แล้วก็พระพรหมตรงกลางนี่คือเป็นพระพรหมใช่ไหมคะพี่กบ
ใช่ครับเป็นพระพรหมซึ่งหน้าตานี่สวยงามมากถ้าคุณผู้ชมได้ส่องเหรียญแล้วจะบอกว่าแกะได้สวยแกะได้งดงามมาก
ค่ะ อืมค่ะแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นการประทานพร
นะครับผม ใช่ครับ
นะคะ เหรียญรุ่นนี้ชื่อพรหมยินดี แปดแปด นะคะหลวงปู่อ่องเนี่ยอายุครบ
ใช่ครับ
แปดสิบแปด นะคะท่านบวชตั้งแต่เป็นเณร
ครับ ฮะ
นะคะ ศึกษาเล่าเรียนธรรมกับ
หลวงพ่อกรรมฐานแพงซึ่งหลวงปู่หลวงปู่กรรมฐานแพงเนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ผมก็นึกไม่ออกแล้วนึกไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ เออเป็นลูกศิษย์ของสายสำเร็จรุ่นนะคะเพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นลูกศิษย์สายตรงเลยทีเดียวเพราะว่าถ้าพระทางอีสานเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือว่าจะค่อนข้างรู้จักทางสายสำเร็จรุ่นนะคะ
ครับผมฮะ ครับ ครับผม
หลวงปู่กำมันฐานแพงท่านร่ำเรียนโดยตรงแล้วก็เป็นพ่อบุญธรรมของ
ใช่ครับ
หลวงปู่อ่องด้วยถือว่าถ่ายทอดวิชากันแบบเต็มที่นะคะส่วนเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะคะบูชาอยู่ที่
ครับ
สามพันห้าร้อย บาท
ครับผม
นะคะจะสร้างน้อยด้วยแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะสำหรับเนื้อเงินหน้ากากทองคำ
ใช่ครับนะฮะ
ค่ะนะคะ สามพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีเนื้อต่อไปนะคะก็จะมีเป็นเนื้อทองชนวน
ฮะ
บูชาอยู่ที่สองร้อยบาท
สองร้อยบาทนะครับผมนะฮะ
ค่ะนะคะราคาไม่สูง
แต่ที่ฮือฮาเลยฮะตอนนี้ทางจีนหรือมาเลนะฮะเพราะจีนกับมาเลเนี่ยเขาจะชอบเรื่องพระพรหมมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเหมามาสั่งจอง
เนื้อทองแดง
เนื้อทองแดง
ค่ะ
มาสั่งกันทีสามลังสี่ลังผมว่าน่าจะหมดแล้วนะทองแดง
อืมค่ะเพราะว่าเนื้อทองแดงเนี่ยบูชาราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
นะฮะ หนึ่งร้อยบาทนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะนำเหรียญมาให้ให้คุณผู้ชมได้ชมดีกว่าเพราะว่า
ให้ชม ครับผม
พี่ชาญพี่ชาญชายบอกว่ายี่หว่าขอโทษลืมยังไม่ได้โทรแจ้งขนาด
ครับผม อืม
นะคะบอกว่าอยากจะทราบขนาดของเหรียญ
เหรียญเท่ากับหลวงพ่อขุนอนุตตโรเลย นะฮะเหรียญเท่ากันเหรียญเท่ากัน
อืม ใครที่จองเหรียญหลวงปู่ขุนรุ่นมุทิตาที่เพิ่งผ่านมานะคะก็
ครับ
ขนาดเหรียญเท่ากัน
เท่ากันเท่ากันนะครับ
นะคะทองแดงเนี่ยบูชาอยู่แค่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะจะสร้าง
หนึ่งร้อยบาท
สองพัน เหรียญมีโค้ดและหมายเลขกำกับทุกเหรียญทุกรายการนะคะ
ครับ ผมว่าไม่เกินวันที่ยี่สิบห้าก็หมดแล้วล่ะเพราะว่าเขาเหมากันไปคนละร้อยสองร้อยเหรียญฮะ
ค่ะอย่าง ค่ะใช่ค่ะอย่างเนื้อนวะโลหะเนี่ยบูชาอยู่แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้น
ครับผม
นะคะนอกจากนั้นยังมีชุดกรรมการนะคะอย่างชุดกรรมการเนี่ยชุดละห้าร้อยบาทนะคะจะคุณผู้ชมจะได้รับด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสามเหรียญเป็นชุดกรรมการชุดเล็กนะคะจะมีเนื้ออัลปาก้าหนึ่งเหรียญเนื้ออัลปาก้านี่ไม่มีให้เช่าบูชาในรายการนะคะพิเศษก็คือว่าได้เฉพาะชุดกรรมการ
ใช่ครับ ครับผม ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็นอกจากนั้นยังได้เนื้อทองชนวนอีกหนึ่งเหรียญ
ครับ
แล้วก็เนื้อทองแดงอีกหนึ่งเหรียญนะคะทั้งหมดเนี่ยสามเหรียญในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นแล้วก็
ครับผม อืม
จะได้หมายเลขเดียวกันทั้งสามเหรียญ
ใช่ครับ
นะคะจะเป็นรูปแบบที่สวยงามนะคะ
คือวัตถุมงคลทั้งหมดนะฮะจัดสร้างนะฮะมีโค้ดและหมายเลขกำกับแล้วชุดนี้จัดสร้างน้อยแทบทุกรายการ
ใช่ค่ะอย่างเนื้อนวาหน้ากากทองคำเนี่ยบูชาแค่
นะคุณยี่หวา ครับ
สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็สร้างน้อยจริงๆ
ครับผม ครับ
ส่วนนวาหน้ากากเงินเนี่ยใกล้จะหมดแล้วเพราะว่ามีแค่หนึ่งร้อยแปดเหรียญ
ครับผม
นะคะบูชาอยู่ที่แปดร้อยบาท
ครับผม
นะมีแค่หนึ่งร้อยแปดเหรียญนะคะคุณผู้ชมใกล้จะหมดแล้วนะคะสำหรับเหรียญของหลวงปู่อ่อง
ครับ
ส่วนเนื้อเงินนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะแล้วก็จะมีเป็นเงินลงยา
ครับผม ครับผม
เงินลงยานี่ก็สวยงามหนึ่งเอ่อบูชาเหรียญละสองร้อยเอ่อโทษค่ะ สองพัน บาท
สองพันบาทสองร้อยผมเหมาหมด
ค่ะ นะ อ่ะเขาสร้างน้อยเงินลงยานี่รู้สึกจะมีแค่ร้อยร้อยกว่าเหรียญนะคะพี่กบค่ะใช่ค่ะถือว่าสร้างน้อยแล้วก็มีสีเดียวให้เลือกนะคะ
ร้อยแปดเหรียญ ร้อยแปดเหรียญนะฮะ ครับ
สองพัน บาทเท่านั้น
ครับผม
นะคะ ส่วนที่คุณผู้ชมมีเห็นเป็นลงยาสีอื่นๆเนี่ยก็คือว่าจะอยู่ในชุดกรรมการชุดใหญ่
ชุดกรรมการครับ
ซึ่งหมดไปเรียบร้อยแล้ว
หมดแล้วหมดตั้งแต่แรกๆเลย
หมดตั้งแต่รายการไม่ได้เปิดบอกง่ายๆก็คือว่าชุดละ
ใช่ครับผม
หนึ่งหมื่น บาทนะคะมีแค่สามสิบสองชุดเนี่ยหมดเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อย
ครับผม หมดแล้วนะครับนะฮะ
ค่ะนะคะสนใจติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 นะคะโทรมาสั่งจองไว้ก่อนก่อนที่จะพลาดโอกาส
ครับผม
เพราะหลังจองเนี่ยวัตถุมงคลจะต้องขยับราคาขึ้นนะคะ
ครับผม ใช่ครับเดี๋ยวช่วงนี้ขอพักสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณวรปัญโยครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ